เลิก deadlift เพราะเดี๋ยวหลังเสีย ถามจริงๆนะครับ คุณเคยฝึกท่า deadlift จริงๆ จังๆ แล้วหรือยัง สำหรับประเด็นดราม่านะครับหรือว่าดราม่าค่อนข้างเยอะมากที่สุดเลยนะครับก็คือท่า deadlift นั่นเองนะครับสำหรับท่านี้นะครับเวลาที่เราจะพูดถึงว่าอาจจะทำให้บาดเจ็บหมอนรองกระดูกเคลื่อนบาดเจ็บหลังหลังเสียก้มแล้วปวดหลังต่างๆนานาเราก็จะไปโยนให้ท่านี้กันหมดเลยใช่ไหมครับสำหรับการฝึก deadlift จริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ท่านะครับแต่มันอยู่ที่ฟอร์มการฝึกของเรานั่นเองนะครับเวลาที่เราไปนึกถึงการยกของเราก็จะนึกถึงเราจะต้องใช้หลัง งัด ของขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราควรทำคือเราต้องใช้กล้ามเนื้อขาด้วยในการที่เราจะผลักสะโพกไปแล้วก็หยิบของขึ้นมานั่นเองนะครับพอเรามี mindset หรือว่าชุดความคิดที่ว่าเราอาจจะใช้หลังงัดขึ้นมามันก็อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้เหมือนกันนะครับ ผมขอจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับโดยที่พวกผมเนี่ยเคยได้ไปจัดอบรมสัมมนานะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกายของผู้สูงอายุแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพต่างๆนะครับโดยคนในชุมชนนั้นนะครับก็คือผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมีอาชีพเป็นเกษตรกรนะครับหรือว่าเป็นชาวนานะครับซึ่งเขาเองเนี่ยต้องใช้ร่างกายนะครับในการยกปุ๋ยขึ้นมานะครับหรือว่ามีท่าทางบางอย่างเนี่ยก็ยังต้องทำท่าเหมือนท่า deadlift ซึ่งตรงนั้นเองนะครับถ้าผมจะไปบอกให้เขาว่าพี่ครับป้าครับเลิก deadlift ครับเพราะเดี๋ยวหลังเสียมันก็เป็นการที่เราไปบอกเขาว่าเลิกทำมาหากินด้วยอาชีพนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถให้ความรู้หรือว่าให้เขาเนี่ยสามารถไปใช้ร่างกายของเขาเนี่ยในการจะต่อยอดหรือว่าทำให้ร่างกายเขาไม่เกิดอาการบาดเจ็บแล้วยกของได้ดีขึ้นมันจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดตรงนี้มันคือความรู้ที่ถูกต้องใช้กล้ามเนื้อได้ถูกมัดแล้วก็ใช้หลักการในการที่เราออกกำลังกายเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเองได้และรวมถึงเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงว่าเราควรจะยกของยังไงกันนะครับ เรื่องของการยกของนะครับสำหรับตอนที่ผมพูดไปตอนข้างต้นใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วการยกของหลายๆคนพอเรานึกว่าเราจะก้มลงไปหยิบแบบนี้หรือว่าการใช้หลังงัดขึ้นมาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับถ้าเกิดของที่เรายกขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีน้ำหนักมากจนเกินไปนะครับเราก็สามารถก้มหยิบอ่ะลูกอมหล่นปุ๊บ ก้มหยิบแบบนี้ขึ้นมาได้มันก็อาจจะไม่บาดเจ็บนะครับแต่ถ้าเกิดน้ำหนักที่เริ่มหนักขึ้นนะครับและเราก้มลงไปแบบนี้โดยการใช้กล้ามเนื้อหลังยกขึ้นมาแบบนี้กล้ามเนื้อหลังกับขาให้เพื่อนๆลองนึกภาพนะครับว่ามัดไหนใหญ่กว่ากันซึ่งก็ต้องเป็นขาใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้กล้ามเนื้อขาเพราะมันออกแรงได้เยอะกว่านะครับโดยที่ท่าที่1นะครับก็คือเราจะเริ่มต้นจากการที่เราก้าวขาไปแบบนี้ขาข้างนึงนะครับและเราก็ย่อลงแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จับออกแรงถีบขานะครับแล้วก็ยก ของขึ้นในลักษณะแบบนี้ โดยที่เราจะไม่งอหลังนะครับ ไม่งอหลังคือแบบนี้คือหลังงอ แบบนี้ คือหลังตรง ส่วนท่าที่2นะครับ เราก็จะสามารถทำได้โดยการที่เหมือนกัน Deadlift นั่นเองนะครับ ก็คือผลักสะโพก ไม่งอหลัง แล้วก็จับของ ยกขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ และมาถึงท่าเจ้าปัญหานะครับ หรือว่า Deadlift นะครับ ผมจะขอพูดแค่เป็นการฝึก basic เบื้องต้นนะครับสำหรับการสอนคลิปวิดีโอ Deadlift เราก็มีทำไว้แล้ว หรือว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายคนออกมาสอนนะครับ แบบค่อนข้างละเอียด แต่ว่าในการที่เราจะ Deadlift เนี่ยมันก็จะมีหลากหลาย ก็คือเรื่องของการวางเท้าเท่ากับสะโพก หรือว่าวางเท้ากว้างกว่าสะโพกนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเอา basic เหมือนการยกของเลยก็คือเราวางเท้าเท่ากับระดับสะโพกของเรานะครับ แล้วพับสะโพกลงไปจับบาร์นะครับ คือการทำ hip hinge นั่นเองก็คือให้เรานึกภาพนะครับว่าเหมือนมีกำแพงอยู่ข้างหลังเราใช่ไหม และเราพยายามจะ ดันกำแพงโดยการที่ เอาก้นของเราเนี่ยดันไปข้างหลังแบบนี้ โดยที่ไม่ได้งอหลังนะครับ ก็คือผลักสะโพกไปแบบนี้ ย่อลงไปจับบาร์เล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราจับบาร์เท่ากับระดับไหล่ของเราหรือว่ากว้างกว่าขาที่เรายืนแบบนี้นะครับ โดยที่บาร์เนี่ยจะอยู่ช่วงระหว่างกลางฝ่าเท้าของเรานะครับ จากนั้นนะครับตัวตรง แบบนี้ออกแรงให้เรานึกภาพตามนะครับว่าเราใช้แรงจากขาก้นไม่ใช่หลังนะขาและก้นก็คือเราต้องออกแรงถีบพื้นขึ้น จับบาร์ปึ๊บออกแรงถีบ ปึ๊บแบบนี้ เวลาวางก็บล็อกหลังผลักสะโพก และวางในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึก deadlift โดยที่จะทำให้หลังของเรายังปลอดภัยและก็อยู่ดีที่สำคัญนะครับทำให้เราแข็งแรงยกของได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อยนะครับ กดแชร์แล้วด้วย วันนี้นะครับไม่ใช่แค่ความฟิตแต่ชีวิตต้อง better สวัสดีครับ